แต่ถึงหนูจะดูแล้วมาดูทริคบางอย่างที่หนูต้องรู้เวลาทำข้อสอบโอเคไหมคะ อ่ะอย่างเช่นคำนี้เดี๋ยวนะครูทวนมานิดนึงเช่นคำนี้ ตัว U นี่ค่ะ คนที่ไม่อ่านจบเลยนะคนที่ไม่รู้คำนี้ไหนใครไปสอบแกดคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรทุกคนลองเดาสิลูกอ่ะไม่ต้องรู้หรอกหนูลองเดาสิมันน่าจะอ่านว่าอะไร มันเรื่องใหญ่คือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูถามหนู ช้อยนี้ครูไม่ถามหนูว่าหนูเลือกอะไรนะแต่หนูต้องตอบตัวนี้ค่ะ หนูต้องตอบตัวนี้ completely หนูได้ตอบคำนี้ไหม จำไม่ได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกอ่ะนั่งลงซะ อ่ะเด็กๆดูคำนี้ ตัวนี้มัน ออกเสียง อังกฤษว่า thorough พูดสิ แลบลิ้นด้วยค่ะเป็นคำใหญ่นะออกข้อสอบบ่อยมากใครที่จะเล่น TOEIC TOEFL หนูต้องรู้นะคะพูดสิ thorough thoroughly ครูชอบอเมริกันมากกว่าออกง่ายกว่า thorough thoroughly เอาอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนะ มันแปลว่า completely แปลว่าสมบูรณ์ ค่ะ ครูจะเขียนให้หนูดูคำนี้เป็นคำที่ท้าทายมากลองดูนะคะจดตามครูก็ดีนะจดเล่นๆลูก จดนะคะจดเลยค่ะ จดเลย อ่ะสมมติครูเขียนเท่านี้อ่ะจริงๆมันมี10คำที่ต่างค่ะ10ออกเสียงค่ะ หนูอ่านตัวนี้ให้ครูฟังสิ ออกกล้าออกเลยลูกผิดไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้คือ ถ้าใส่ al ข้างหน้าคือ although เคยเห็นคำนี้ไหมคะ although แปลว่าอะไรคะ แม้ว่า although แม้ว่าไม่มี all ก็ได้ though เฉยๆก็ได้ พูดสิ though ตัวนี้ใส่ r เข้าไป แค่แทรก r เข้ามาอยู่ตรงนี้จาก though กลายเป็น through พูดสิ through ตัวนี้แปลว่าแม้ว่าตัวนี้แปลว่าตลอดผ่านตลอดซอดทะลุแปลว่างี้ค่ะต่อไปตัวนี้ O U O U G H เหมือนกันค่ะ Plow พูดไม่ใช่ plow ได้ลูกไม่ใช่รอเรือตัว L plow แปลว่าไถ ไถนา ไถดิน plowing day ก็คือวันแรกนาขวัญ ตัวนี้ OUGH เหมือนกัน แต่ออกเสียงว่า rough พูดสิ rough แปลว่าขรุขระ rough tough แปลว่าทรหดบึกบึน tough lady ผู้หญิงเก่ง อะไรทำนองนี้ พูดสิ tough ตัวนี้ I cough ออกเสียงอพูดเลยค่ะ ต้องพูดลูก cough โอเค I อันนี้ enough enough แปลว่าอะไร enough พอเพียง ตัวนี้ โด พูดสิโด ตัว D ส่วนตัวนี้ do th ความต่าง ตัวนี้เอาพูดตามตัวนี้ do ตัวนี้ โด โด ตัวนี้คือแป้งโด โดนัท โดนัทเขียนอย่างนี้แบบอังกฤษ แต่โดนัทที่หนูเห็นคือตัวนี้ หนูเห็นตัวไหนมากกว่ากัน ล่างค่ะ อันนี้อเมริกันค่ะ อันนี้อังกฤษ จบ เวลาเห็น dialogue ปั๊บ ตัวนี้สำคัญสุด จำไว้นะคะ ถ้าหนูแปลตัวนี้ไม่ออก หนูจะทำข้างในไม่ได้ โอเค At Jack's house ง่ายโคตรเลย อะไรคะ ที่บ้านของแจ็ค อ่ะ หนูทำสิลูก หนูทำตั้ง 5 ข้อ จะบอกอันนึงนะ บอก trick ตัวแรกค่ะ Hi Pam, glad that you could come. Hi Jack, nice to see you again. ตัวนี้ข้อหนึ่งใช่ไหม Pretty good คำตอบต่อไปจะเป็นคำตอบของข้อนี้ อย่างเงี้ยค่ะ หนูอย่าไปมองไกล มองแค่นี้เพื่อตอบข้อหนึ่ง โดยธรรมชาติครูจะกวาดตาดูก่อน มีแจ็คกับแพม แจ็คกับแพม เฮ้ย คนสองคุยกันกี่คนคะ แค่สองคน ง่ายละ มันจะง่ายไปไหนคะ มาดูนะ แจ็คพูด Hi Pam สวัสดีจ้าแพม glad แปลว่าอะไรคำนี้ glad คือ happy ถูกไหม ดีใจนะ that you could come ที่ that แปลว่าที่ ที่คุณสามารถมาได้ Hi Jack ฝรั่งมันจะไม่ลืม ทักกันปั๊บมันจะไม่ลืมหวัดดีจ้าแพม ตรงนี้ก็หวัดดีจ้าแจ็ค เสร็จปั๊บ nice to see you again ดีใจที่ได้เจอเธออีกครั้งหนึ่ง ตืด pretty good ครูสอน pretty ไปเมื่อสักครู่ จำได้ไหม ค่อนข้าง ไม่ได้แปลว่าน่ารัก ตัวนี้คือ quite จดไว้นะลูก ค่อนข้าง ก็ค่อนข้างดีนะ How about you แล้วเธอล่ะ ตัวนี้มันจะเป็นของข้ออื่นไปละ ค่อนข้างดี แสดงว่าเป็นคำตอบของข้อหนึ่ง ถามเรื่องอะไร เดาสิ ถามเรื่องอะไรลูก สุขภาพ ตัดข้อที่ไม่ใช่สุขภาพออกสิ ตัดสิ ตัดข้อสองค่ะ อ้าว ตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ ตัดข้อสองไม่ได้ลูก ตัดข้อหนึ่ง ฉันดูดีไหม ไม่ใช่ ตัดอีกสิ เรื่องการจราจรเกี่ยวไหม Traffic จราจร heavy แปลว่าหนัก ค่อนข้างดีมันตอบสุขภาพจะมาถามจราจรไม่เข้าตัดอีก คุณคิดยังไง ก็ค่อนข้างดีคิดอะไรคะ มันยังไม่ได้รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นหนูตัด choice ไปแล้วกี่ choice เนี่ย หนึ่งสองสามเหลือ ตัวนี้กับตัวนี้อ้าวละค่ะหนูว่าตัวไหนคะ ข้อสองเก่งมากค่ะ ทำไมเลือกข้อสองเอามันมี going เด้ทำไมไม่เลือกข้อนี้ เพราะดูอาการแล้ว How do you like this dress ชุดนี้ดีไหม มันเกี่ยวอะไร มันยังไม่ได้คุยเรื่องอะไรกันเลย เพราะฉะนั้นเลยเป็นข้อนี้โดยที่แปลไม่ได้ หนูต้องตัด choice แบบนี้ค่ะ เอา going กูว่าเอาหน้าเพราะ go แปลว่าไป สมมุติหนูคิดอย่างนี้ ตัวนี้คืออะไรลูกรู้หรือเปล่าคะ How is it going ก็คือ How are you จบเลย นี่ไงคะ จดไว้ลูก ในคำถามมันมักจะมี how are you มันใหญ่ไปไหมคะพี่
เลื่อน เลื่อนกระดาษนะครับ เออ
อ๋อโอเค ในคำถามที่ว่า how are you ในข้อสอบ หนูจะไม่เห็น how are you เลยนะ แต่หนูจะเห็นอะไรลูกรู้ไหม หนูจะเห็น how are you doing จำไว้นะคะ How is it going เห็นตัวนี้ เห็นตัวนี้ จะเห็นอีกคือ how is everything จดไว้ลูก เห็นอีกตัวหนึ่งคือ how are things ทั้งหลายทั้งปวงที่ครูกำลังเขียนอยู่เนี่ย มันบอกหนูว่าสบายดีไหม หนูจะไม่เห็น how are you ที่หนูใช้กับคุณครูที่โรงเรียนเด็ดขาดเขาไม่ออก ถ้าเห็น how are you ก็จะเห็น how are you doing คำตอบก็ I'm doing well ตอบไปอย่างนั้นเลยนะ จบไปนะคะข้อนี้อ่ะไปดูข้อสองค่ะ ข้อสองค่ะ แล้วเธอล่ะ How about you แล้วเธอล่ะ บางทีหนูไม่เห็น how หนูจะเห็นอะไรใครรู้ตอบ What about you ใช่ค่ะ What about you อ่ะตามมา ข้อสอง I have been working like a slave since last month หนูแปล slave ได้ไหมคะ ทาสใช่ค่ะ ทำงานอย่างกับทาสตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บ ตรงนี้ดีหรือไม่ดี ไม่ดี ไปดูข้อสองหนูว่าตัวไหนไม่ใช่ ตัด choice สิ ตัด choice สิ ตัดข้อสองคุณจำไม่ได้ ตัดอีก ฉันรักงานมากสวนทางกันเลย ถ้ารักงานจะไม่พูดว่าตัวเองเป็นทาสตัดอีก ตัดอีกลูก ตัดอีก nothing to do ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำได้ไง ทำงานหนักเหมือนทาสมันทำอยู่แล้ว เลยเหลือหนึ่งกับห้า ตอบข้อหนึ่งเก่งมาก หนูเห็นคำว่า busy busy แปลว่าอะไรคะ ยุ่งมาก มากมาขยายยุ่ง ยุ่งมาก ใครถูกข้อนี้คะ เอามีเสียงตอบอยู่ โอเค good. I look okay อันนี้ชมตัวเองค่ะ ฉันดูโอเค ไปดูข้อสาม ข้อสาม ข้อสามอะไรสักอย่าง I think you should get some rest. Should แปลว่าอะไรครับ ฉันคิดว่าคุณควรพักผ่อนบ้างนะ Rest ในข้อสอบมีแปลอยู่สองอย่างหนึ่งพักผ่อนสองที่เหลือ แปลว่าที่เหลือก็ได้ Where is the rest? คนที่เหลือไปไหนคะ แปลว่าพักผ่อนกับที่เหลือในที่นี้แปลว่าอะไรคะ พักผ่อน โอเค You should get some rest พักผ่อนบ้างนะ Let's go to the Ben's Cafe, shall we? เราไปเที่ยวคาเฟ่กันไหม ข้อสามหนูดู choice สิ มันคือ ข้อสามข้อสามตัด choice ค่ะ ตัด choice ลูก ตัดข้อฟ้าคือโชคดีแท้ โชคดีจังเลย มันไม่เข้ากับบริบทลูก ตัดอีกสิ ข้อสองค่ะ ไม่ได้ความเลยค่ะ Look at me ดูกูนี่ รักอะไรลูก ตัวนี้ก็เหมือนจะได้นะ ข้อที่เหมือนจะได้คือข้อนี้ เอาค้างไว้ก่อน อ่ะ ตัวนี้ตลกตายเลยถ้าจะพูดอย่างนี้ Make yourself at home ทำตัวตามสบายนะ มันเข้ากับ moment ไหมคะ เลยเหลือสามกับห้าอ่ะครูปล่อยเวลาให้หนูคิดค่ะ หนูว่าข้อไหนดีกว่ากัน ข้อห้าค่ะ เก่งมากลูก Have some tea ดื่มชาสิ ส่วนข้อห้าคืออะไรคะ You poor thing อุ๊ย เป็นตาลิตนแท้อุ๊ยตาลิตนแท้พักผ่อนบ้างนะ มันแปลว่าน่าสงสาร You poor thing แปลว่าน่าสงสารจังเลยอ้าวไปดูข้อสี่ข้อสี่เขาชวนไปคาเฟ่เด็กๆดู ชวนไปคาเฟ่เอาละยังไม่มาก อ่ะชวนไปคาเฟ่ค่ะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ But แปลว่าอะไรคะ แต่ I have to อ่ะใครแปล have to ได้ มีเสียงถูกแล้วค่ะ อะไรคะ ต้อง แต่ฉันต้องส่งโครงงาน the day after tomorrow. Today วันนี้ tomorrow พรุ่งนี้ the day after tomorrow วันมะรืน แต่วันมะรืนจะต้องส่งงาน แสดงว่าไปได้ไหม ตอบสิ ไปได้ไหม มันแต่ไหม อยากไปเด้ แต่ไปไม่ได้ ตัด choice ลูก ตัดข้อที่ไปได้ออก ตัด actually ตัด certainly ตัด yes of course เพราะ 3 ตัวนี้คำแปลเดียวกัน เลยเหลือ 3 กับ 5 เลือกข้อ เก่งมากค่ะ I would love to อยากเดหนูเขียนไว้ลูก อยากเดบางทีหนูไม่เห็น I would love to นะ บางทีเห็นคำว่า like I would like to อยากนะ แต่ส่วนใหญ่จะเห็น love มากกว่า แล้วสำนวน never mind ครูถามหนู มันออกข้อสอบบ่อย แต่มันจะไม่แปลเหมือนที่หนูคิด หนูแปลว่า never mind แปลว่าอะไรคะ ไม่ใช่ค่ะ เด็กๆมองมา never mind แปลว่าช่างเถอะ หนูเขียนไว้ลูก มันแปลว่าอย่างนี้ เช่น never mind แปลว่าอะไร หนูจะไปเซเว่น ครูฝากหนูซื้อนม ซื้อนมเปรี้ยวดัชมิลมาให้หน่อยได้ไหมลูก เอาตังค์มาให้100พอหนูกลับมาปั๊บครูขา อุ๋ยลืมนมจ้อย ครูก็เลยบอก never mind ไม่เป็นไรช่างเถอะ ไม่เป็นไรแบบนี้ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวถ้าน้องโจไป เดี๋ยวจะฝากโจซื้อ แปลว่าไม่เป็นไรแบบนี้ แบบแปลว่าช่างเถอะ เรื่องเล็กน้อย แปลว่าไงฮะ โอเคจบไปข้อ5ข้อ5ค่ะ ข้อนี้จะไม่ยาก เราตัดสินใจได้ง่ายๆเลย มาดูข้อ5กันลูก จะต้องส่งงานตืด alright เออ ไม่เป็นไร just แค่ let me know ให้ฉันรู้ when you are free ว่างเมื่อไหร่บอกคุณแล้วกัน แปลว่างี้ค่ะ ไม่เป็นไร เอาละ หนูจะเลือกข้อไหนเนาะตัดช้อย ตัดเองลูก ตัดเอง ตัดเองลูก ตัดก่อน ตัดก่อน ตัดช้อยค่ะ ตัดหนึ่ง I am not sure ตัดอีก ตัดสองตัวนี้ดูนะคะ เด็กๆ how อย่างไรคำมา มาอยู่รวมกันปั๊บ มันไม่ได้แปลว่ามาอย่างไร แปลว่าอะไร จำนะลูก ออกบ่อยมาก how come เท่ากับ why แปลว่าทำไม เป็นภาษาพูด how come เอาทำไมอ่ะ แปลว่าไงคะ how come you miss it เอาพลาดได้ไงอ่ะ แปลว่าทำไม พลาดทำไมอ่ะ ทำไมพลาดอ่ะ You are very kind, maybe next time you are how nice you are ตัดสิ ตัดค่ะ You are very kind คุณใจดี เหลือ4กับ5เอาทั้งสองอันมาวางลงสิถ้างั้นไปตรงนี้เนาะ ตึ๊บ How nice you are คุณใจดีจังเลย Alright how nice you are คราวหน้าแล้วกัน ได้เลย เอาตัวไหนคะ ข้อ4ถูก ไหนใครได้แต้มนี้ โอเค good.